จากคำถามที่แล้วนะคะที่เราได้ทราบประโยชน์ของการจัดฟันไปแล้ววันนี้เรามาคุยโทษของการจัดฟันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับอันตรายจากการจัดฟันที่พบได้บ่อยนะคะนั่นก็คือการเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุแล้วก็โรคเหงือกอักเสบค่ะเพราะว่าการที่เรามีเหล็กอยู่ในปากเนี่ยทำให้เราทำความสะอาดฟันได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็เศษอาหารก็ไปติดง่ายขึ้นด้วยแบคทีเรียก็มากขึ้นหินปูนก็สะสมได้ง่ายขึ้นเหงือกก็จะอักเสบง่ายแล้วก็เกิดการฟันผุได้ง่ายเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเวลาคนถอด bracket ออกมาก็จะเห็นเป็นรอยผุสี่เหลี่ยมรอบ bracket เลยก็มีนะคะแล้วก็คนพวกนี้เนี่ยเหงือกจะบวมง่ายด้วยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจัดฟันอยู่หรือว่าอยากจะจัดฟันเนี่ยต้องดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีต้องแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหารนะคะแล้วก็พบทันตแพทย์ทุก 6 เดือนด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเจออาจจะเจอได้นะคะนั่นก็คือการเกิดฟันตายแล้วก็รากฟันละลายค่ะซึ่งเหตุผลสาเหตุหลักเนี่ยยังไม่ทราบนะคะแต่ว่ามีทฤษฎีที่มารองรับแล้วก็น่าเชื่อถือได้ในตอนนี้ก็คือการใช้แรงในการจัดฟันมากเกินไปค่ะ